สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง สมรภูมิ"โคราช วัดพลังแม่ทัพ ตรวจแนวรบ ประยุทธ์ปะทะอุ๊งอิ๊ง สิบหก ที่นั่งสสนครราชสีมา รอบนี้น่าจะดุเดือด สมราคาสนามใหญ่รองมาจากกรุงเทพมหานคร ศึกวัดพลังรอบนี้เชื่อได้เลยว่าไม่มีใครยอมใคร เปิดเกมรุกต่อเนื่อง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมแล้วสำหรับการลงสมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่ง ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์ในฐานะลูกย่าโม เตรียมขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ครั้งที่สองที่จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเวทีชุมพรเป็นประตูสู่ภาคใต้ และเวทีนครราชสีมา ก็เป็นประตูสู่ภาคอีสานของพรรครวมไทยสร้างชาติ อีกด้านหนึ่งพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร ได้เปิดตัวผู้สมัครสสนครราชสีมา ยี่สิบเอ็ด คน ทั้งสสเขตและบัญชีรายชื่อ โดยทีมงานกำนันป้อ วีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล จากพรรคภูมิใจไทย ย้ายมาร่วมงานด้วยประมาณ สิบ คน ศึกชิงเก้าอี้สสนครราชสีมา สิบหก ที่นั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจะดุเดือดสมราคาสนามใหญ่ รองมาจากกรุงเทพหลายพรรคต่างหวังเจาะฐานโคราช เนื่องจากสนามนี้ไม่ใช่แดงเข้ม ไม่ใช่ทักษิณจ๋าแบบอีสานเหนือ ทุกพรรคมีโอกาสแย่งชิงสสได้ทั้งนั้น สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติมีแม่ทัพใหญ่คือ หิมาลัยผิวพันธ์ ได้ตั้งกองบัญชาการอยู่ที่บ้านพัก ตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แม้เสหิจะไม่ใช่คนโคราชแต่ก็ได้ที่ปรึกษาชื่อจำลอง คุดขุนทศ อดีตสสนครราชสีมาหลายสมัย เบื้องต้นส่งรายชื่อผู้สมัครสสนครราชสีมาพรรครวมไทยสร้างชาติประกอบด้วย พันตำรวจโทสมชาย เพชรประเสริฐ อดีตสสนครราชสีมา เขตอำเภอปากช่อง ประนอมโพคำ อดีตสสนครราชสีมา เขตอำเภอวังน้ำเขียว พลตำรวจตรีภูมิรา วัฒนาปราณีเขตอำเภอสีคิ้ว และอาจารย์น้อย ไกรเลิกเสียนขุนทศ อำเภอด่านขุนทด เป้าหมายหลักของหิมาลัยน่าจะเป็นสองเขตคือ พันตำรวจโทสมชายและกำนันประนอม ผู้มากบารมีแห่งวังน้ำเขียว มองอย่างเซียนการเมืองประยุทธ์เป็นรองอุ๊งอิ๊งในสนามเมืองย่าโม เพราะค่ายเพื่อไทยได้กำลังหนุนจากทีมเสี่ยแป้งมันพันล้าน การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในสนามโคราชพรรคเพื่อไทยถือว่าตกต่ำได้เก้าอี้แค่สี่ที่นั่งคือ นายประเสริฐจันทระรวงทอง นายโกศลปัทมะ นายศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาภ และนายสุชาติพินโย ปัจจุบันย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทย เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและสสนครราชสีมาได้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสนครราชสีมา ซึ่งมีทีมกำนันป้อนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมที่ย้ายมาสวมเสื้อพรรคเพื่อไทย ทีมโรงงานแป้งมันพันล้านนำโดยนายอาทิตย์หวังสุภกิจโกศล ลูกชายกำนันป้อนายนรเศรษฐ์สิริโรจนกุลรองนายกอบจนครราชสีมาหลานชายกำนันป้อและนายอภิชาเลิศพัชรกมลอดีตสสนครราชสีมาพร้อมกันนี้ยังมีกลุ่มสร้างโคราชโฉมใหม่ของโยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกอบจโคราชมาใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยด้วยอาทิสมเกียรติดันดิลกตระกูลสอบจนครราชสีมาเขตอำเภอโนนสูงปิยนุชยินดีสุขสอบจนครราชสีมาเขตอำเภอลำทะเมนชัยพงษ์พัฒน์พันศรีนครสอบจนครราชสีมาเขตอำเภอพิมาย นารดาอึ้งสวัสดิ์สอบจนครราชสีมาเขตอำเภอชุมหลวงชวานพัฒนกำชัยสอบจนครราชสีมาเขตอำเภอขามสแกแสง พรเทพสิริโรจนกุลสอบจนครราชสีมาเขตอำเภอปักธงชัยและกิตติชาวดีรองนายกอบจนครราชสีมาหลานกำนันป้อปรากฏการณ์อุ๊งอิ๊งบวกแป้งมันพันล้านมิเพียงเขย่าขวัญประยุทธ์ยังพ่วงค่ายลุงป้อมที่หวังพึ่งคู่หูวิรัตธรรมนัสโกยเก้าอี้สสโคราช การเลือกตั้งสมัยที่แล้วพรรคพลังประชารัฐเป็นแชมป์โคราชได้สสหกคนแต่ปัจจุบันเหลือห้าคนเพราะสมศักดิ์พันเกษมย้ายไปพรรคภูมิใจไทย นายวิรัตรัตนเศรษฐ์จับมือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า วางตัวผู้สมัครสสนครราชสีมาไปแล้วบางส่วน อาทิเช่นเกษมสุภรานนท์สสนครราชสีมาเขตอำเภอเมืองนครราชสีมา ทวิรัตน์รัตนเศรษฐ์อำเภอโนนสูง อธิรัตน์รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเขตอำเภอประทายตติรัตน์รัตนเศรษฐ์ลงสมัครแทนมารดาทัศนียาเขตอำเภอพิมายและอรัชมนรัตนเศรษฐ์ภรรยาอธิรัตน์แทนทัศนาพรเกตเมธีกุลเขตอำเภอห้วยแถลง ด้วยความเก่าของวิรัตก็คงทำให้ลุงป้อมสบายใจอย่างน้อยในเครือข่ายบ้านใหญ่รัตนเศรษฐ์น่าจะได้ประมาณสี่ที่นั่งเป็นอย่างต่ำนครโคราชที่ประยุทธ์เตรียมเปิดเวทีใหญ่รวมไทยสร้างชาติกลางเมืองบ้านเกิดโดยมีหิมาลัยจัดทัพล่วงหน้าเพื่อปะทะอุ๊งอิ๊งค่ายเพื่อไทยที่มีทีมกำนันปอเป็นทัพใหญ่อีกด้านหนึ่งย่อมสะเทือนค่ายพลังป้อมเพราะเป็นการเปิดศึกรบวิรัตธรรมนัสที่ต้องการส่วนแบ่งสิบหกเก้าอี้สสนครราชสีมา สมรภูมินี้แนวรบแต่ละค่ายล้วนเป็นทัพหลวง เพราะถือเป็นศึกวัดพลังแม่ทัพเบอร์ใหญ่ที่ไม่มีใครยอมใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ